เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม BROFORCE นะครับผมเป็นเกมสงครามหรือเปล่านะเหมือนเห็นแจกเหมือนเห็น Xbox Pass เขามีให้เล่นนะครับผมก็เลยดาวน์โหลดมาเล่น ตอนนี้อยู่ที่หน้าเมนูปรับต้องปรับอะไรหรือเปล่า อันนี้เลือก ภารกิจได้นะครับผม ใช่หรือเปล่า อ๋อด่านที่หนึ่งเหรอ บืนบืนขี่เฮลิคอปเตอร์มาเลยไป ปุ่มไหนยิงวะปุ่ม C ฟันนะครับ ปุ่ม X ปาระเบิด โอ้โหปาระเบิดเป่ากระท่อม เอาแล้วกูจะขึ้นไปข้างบนยังไง ข้างล่างมีอะไรปะวะหายลงไปจะตายหรือเปล่า ลงไปแป๊บ <laughs> หยอกหยอกหยอกเมื่อกี้นี้แล้วมันจะขึ้นไปข้างบนยังไง อ๋อ มันปีนได้เวนเอ้ยโอเค checkpoint โอ้ย ข้างหน้ามีศัตรูคนหนึ่งนะครับ อ๋อ เราต้องมาช่วยตัวประกันนะครับ เออ ฟันแล้วโอ้ย โรมาโน join the battle โอ้โห เราช่วย อ๋อ มันก็ดูแลตัวเองได้นี่กล้ามมึงใหญ่ขนาดนี้ โอเค ช่วยแล้ว อ๋อ มันจะเปลี่ยนคนนี่เอง อ๋อ คือต้อง ถ้าช่วย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันสงสัย อ๋อ แต่ตัว skill ไม่เหมือนกัน ยิงแม่งเลย <laughs> โอ้ย เลือดไหลเป็นทาง โอเค ข้างล่างมีคนนะครับ เดี๋ยว ต้องลงยิงแม่งเลย อันนี้ใครอ่ะ อ๋อ แลมโบ้ อ๋อ ถ้าเราช่วยคน ถ้าช่วยคนมันจะ unlock มันจะเปลี่ยนตัวให้หรอ โอเค อันนี้ checkpoint หรือเปล่า เออ อันนี้ใคร อันนี้ใครยิงไว้ก่อน เสร็จภารกิจแล้วเหรอ โอ้ easy ไปด่านต่อไปเลย ค่าไปเท่าไหร่เนี่ย ใช้เวลาทั้งหมด1นาที โอ้โห ด่านต่อไปต้องทำเวลาให้มากกว่านี้นะเมื่อกี้ ตาย เอ้า เอ้ย ตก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  เอาใหม่ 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 เออ ขึ้นไป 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 อันนี้ขึ้นยังไงอะเฮ้ย ข้างล่างมีคน เออ ใครอะ บาบูราคัสเหรอ join the team อันนี้มีพลังอะไร โอ้ปืนไฟนะฮะจังหวะนี้ ไปขึ้นไปเลย อุ้ย โดดถึงหรือเปล่า อ้าว ยิงกาดแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ไม่เหลือนะครับ เฮ้ย ข้างบนมีคน ช่วยสิ อันนี้ใครเอ่ย อ๋อ เอ้ย ผมจำชื่อตัวเองไม่ได้ ชื่อ อันนี้มันชื่ออะไรนะ มีบอกหรือเปล่าอันนี้ Brutal Walker อันนี้มีพลังอะไร โอ้โห ปืนแบบยิงกระจายนะครับ โอ้โห เลือดที่สาดติดเหลืองหรือเปล่า โอ้โห ยิงระเบิดได้ด้วยเอ้ย ข้างบนมีคนให้ save ว่ะ เดี๋ยว unlock ยิง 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 อันนี้ใคร อ๋อ แลมโบ้ โอ้โห ขึ้นยังไง อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ยิงแม่งเลย <laughs> เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย อันนี้ออกได้ โอ้ ตายเลยอ่ะ เมื่อกี้ โอ้ นึกว่ายิงได้ โอ้ เวรกรรม นึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว เออ checkpoint โอ้ยตัวนี้ปืนไฟนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยใครอะมันคือใครอะ ปีศาจเหรอโอ้โหภารกิจเสร็จสิ้นไปกันต่อเราต้องได้สัก 3.0 วิไหมเฮ้ยตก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  เอ้ยยิงตายเลย วู้ฮู้โอ้ยตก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  เฮ้ยตรงนี้มีคนให้ช่วยเอ้าโอ้โหยิงมั่วไปหมดโอ้โหยิงมั่วไปหมด เออ save หน่อยใครเอ่ยโอแรมโบ้ ข้างล่างมีใครหรือเปล่าอ่ะ ข้างล่างไม่มีนะ หรือมีวะมองไม่เห็น ไปโดดโดดโดดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมสงสัยว่าเอ้ยเอ้ยใครยืนอยู่ตรงนี้ อ้าวจอ ไป checkpoint เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้โหโอ้โห ดันไปก่อนดันไปก่อน ดันไปก่อนเอ้ยเอามัน ทำอย่างนี้ได้ก็ไม่บอก ใครกะ แม็กบราวเวอร์นะครับผมมันคือใครวะโอ้โหนี่ตัวนี้ปาระเบิดเหรอโอ้โห เดี๋ยวโยนระเบิดลงไปก่อนเอ้ยระเบิดกูจะโยน โอ้ยมันติดระเบิดได้ อ้าวโอ้ยมันหัวล้อย้อนเราคุณผู้ชม ผมไม่ยอมนะตอนนี้ โอ้โหแล้วตัวละครเราตายอยู่ข้างล่างป่าแม่งเลย เฮ้ยฮะเฮ้ยสงสัยหรือเปล่า ไม่สงสัยนะ เผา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  เออเอ้ยมีอยู่เว้ยเนี่ย พูดเลยวะโอ้ปวดโอ้ มอฮอมอยิงแม่งเลยอุ้ยโอ้โหข้างหน้าคนโคตรเยอะโอ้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  น่ากลัวจังวะ มาช่วยแล้วครับ อันนี้ใครอะโอ้โหพลังระเบิดโอ้โหแล้วยืนกันโคตรเยอะ ยิงก่อนเลย เออยิงก่อนได้เปรียบ ยิงไป ยิงไป เออยิงไปถึงปะวะ ถึงหรือเปล่าเออถึงอยู่เออบินขึ้นไปเลย เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด ปลดล็อกเบลด มีเบลดด้วยโอ้โหหนังเรื่องนี้เคยดูอยู่ เอาฟันโอ้โห ฟันแม่งเลย นะฮะจะฟันเลยฟันเลยฟันขาดเอาสงสัยดิสงสัย สงสัยสงสัย โหแล้วมันยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยเออฟันฟันเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ขึ้นไป อะไรอ่ะโอ้โหบอสมันอยู่โอ้โหมีตัวใหญ่ด้วยบรูเซอร์โอ้โหตัวเบลอเลยโอ้โหแล้วข้างหน้า ฟัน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 ได้ไหม เออฟันแตกแตกหมด โอ้โหตัวนี้ไม่ยิง เอ้ยจ้ะอ้าว โอ้โหโอ้โหแล้วข้างหน้ามันตัวเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม กูจะทำยังไง ยิงอะไรนักหนา ไปเลยไปเลย โอ้เราจะฆ่าตัวข้างบนยังไงวะ ไอ้ เออ ยิงอย่างนี้เลยละกันตายวะ เฮ้ยทำไมมันนอนอย่างนั้นอะ ตายหรือเปล่า เออซ้ำซ้ำซ้ำ ข้างหน้าเป็นบอสนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไป เพื่อจะไปฆ่ามัน ย่าย่าย่า เฮ้ยขำไรขำไรอันนี้ไม่ขำนะ ไอ้ผ่านแล้ว โอ้โหจบภารกิจนี้นะครับไปต่อที่ภารกิจ2แล้วก็มีภารกิจ4โอเคเดี๋ยวค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับผม SLEEPERTWO เลิกกัน